สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับตัวเต็ง VIP เมื่อคืนนะครับเน้นๆ1บินนะครับแชมร็อกโรเวอร์นะครับเปิดบ้านชนะสติโกโรเวอร์นะครับ4-2คู่นี้ผมให้สกอร์สูงนะครับ2ลูกครึ่งกับ3ก็กินเต็มคำกันไปนะและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 วันนี้ก็ 4 คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันเสาร์นี้นะครับก็มีลงเตะกันค่อนข้างหลายลีกหลายดิวิชั่นเลยนะครับก็คัดมา 4 คู่นะครับจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 คู่กันโชเซดาอิตาลี 1 คู่และปิดท้ายกันที่ลาลิกาสเปนนะครับคู่แรกนะครับแมนซิตี้เปิดบ้านพบบอร์นมัธคู่ที่2นิวคาสเซิลเปิดบ้านพบอาร์เซนอลคู่ที่3อตาลันตานะครับเปิดบ้านพบอินเตอร์มิลานและคู่ที่4เรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านพบบาร์เซโลนาไปกันที่คู่แรกเราไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนซิตี้นะครับเปิดเอติฮัดสเตเดียมพบกับทางด้านบอร์นมัธครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับสถานการณ์ในตารางตอนนี้นะครับแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 3 ลงเล่นไป 10 นัดครับชนะ 8 เสมอ 0 แพ้ไปอีก 2 เก็บได้ 24 แต้มเข้าได้ที่ 80% ส่วนบอร์นมัธนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 ลงเล่นไป 10 นัดครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 6 เก็บได้ 6 แต้มเข้าเหลืออยู่ที่ 10% เกมในบ้านแมนซิตี้เล่นไป 4 นัดครับชนะ 4 เกมรวดเข้าอยู่ที่ 100% ส่วนบอร์นมัธเล่นเกมเยือนไป 4 นัดชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 3 เข้าอยู่ที่ 0% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นแมนซิตี้นะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะครับเอาชนะ 5 เกมรวดเกมล่าสุดนะครับบอร์นมัธเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้นะครับ1-4 ส่วนเกมล่าสุดในเอติฮัดนะครับเป็นแมนซิตี้นะครับที่เปิดบ้านชนะบอร์นมัธนะครับ4-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นแมนซิตี้นะครับ5นัดล่าสุดกินตังบอร์นมัธไปได้ 3 ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับจบสูงไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุนการของแมนซิตี้ชนะ 7 เสมอ 0 แพ้ 3 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดบุกชนะแมนยูไนเต็ดนะครับ0-3 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านชนะไบรตัน 2-1 เปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 แล้วก็ในศึก UCL นะครับเปิดบ้านชนะเซเวน่านะครับ 3-1 ส่วนบอร์นมัธนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุนการชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 8 เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ1-2 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปแพ้เอเวอร์ตันนะครับ3-0 บุกแพ้ไบรตัน 3-1 และบุกเสมอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ2-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับแมนซิตี้ยิง 20 เสีย 9 ผลต่างบวก 11 เฉลี่ยได้ 2 ลูกต่อเกม ส่วนบอร์นมัธนะครับยิง 12 เสีย 19 ผลต่างลบ 7 เฉลี่ยได้ 1.2 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้เจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับน่าจะใช้งานเจเรมี่โดกูเบร์นาโดซิลวาเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ส่วนบอร์นมัธนะครับวันนี้ส่งมาคัสทาวเนียไรอันคริสตี้ และโดมินิกโซรังเก้นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แมนซิตี้นะครับต่อ2ลูกครึ่งราคา2 2ลูกครึ่งกับ3อัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับแมนซิตี้ชนะจ่ายอยู่ที่ 0.85 และบอร์นมัธตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย 1.05 ส่วนสูงต่ำ over under นั้นราคาบนอยู่ที่3ลูกครึ่งกับ4ราคา2อยู่ที่3ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แมนซิตี้ชนะจ่ายอยู่ที่ 1.09 บอร์นมัธชนะจ่ายอยู่ที่ 14.4 เท่าและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 10.75 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับแมนซิตี้ถ้าเปิดบ้านต่อ2ควบครึ่งนะครับ5นัดล่าสุดทำเงินได้3ครั้งส่วนบอร์นมัธนะครับถ้าบุกไปรอง2ควบครึ่งนะครับเจอ2ครั้งผ่านได้1ครั้งสูงได้3ลูกครึ่งนะครับแมนซิตี้เปิดบ้านเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งส่วนบอร์นมัธนะครับสูง3ลูกครึ่งนะครับถ้าบุกไปเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งเช่นกันครับบอกได้เลยว่าพวกเขากลับมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าถิ่นแมนซิตี้ที่เพิ่งบุกเอาชนะแมนยูคู่ปรับร่วมเมือง 3-0 ทำให้3นัดท้ายทุกการที่ลงเตะนะครับเก็บชัยรวดและซัดไม่เลี้ยง8ประตูยิ่งได้ลงบู๊ในรังเหย้าของตัวเองแบบนี้นะครับยิ่งกุมความได้เปรียบเหนือคู่แข่งมากกว่าเดิมครับเสริมด้วยผลงานทีมเยือนบอร์นมัธที่กำลังแย่นะครับหลังแพ้ไป4จาก5นัดท้ายทุกเวทีและโดนถลุงตะข่ายอนาถกว่า12ลูกต้องบอกว่าการไร้เงาลูอิสคุดกับเนโต้นะครับคือความเสียหายรุนแรงต่อทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะฮะคันจะฝากความหวังให้ยันยื้อเซฟผลที่ต้องการออกไปนะครับดูทรงแล้วน่าจะยับออกไปมากกว่าครับฉะนั้นแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อสถานเดียวไม่เสียวแน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อแมนซิตี้นะครับ2ลูกครึ่งครับฟันธงแมนซิตี้เปิดบ้านชนะบอร์นมัธ4-0จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่ 2 เรายังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลนะครับที่จะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนอาร์เซนอลครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 6 ลงเล่นไป 10 นัดครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไปอีก 3 เก็บได้ 17 แต้มเข้าที่ 50% ส่วนอาร์เซนอลนะครับตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 2 ลงเล่นไป 10 นัดครับชนะ 7 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครนะครับเก็บได้ 24 แต้มเข้าที่ 70% เกมในบ้านนิวคาสเซิลเล่นไป 5 นัดครับชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 เข้าที่ 80% ส่วนอาร์เซนอลเล่นเกมเยือนไป 4 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 0 เข้าที่ 75% สถิติ head to head 5 นัดหลังสุดที่คุณเจอกันจะเป็นอาร์เซนอลนะครับที่ทำได้ดีกว่าชนะไป 3 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งและนิวคาสเซิลชนะได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลนะครับ0-2 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นอาร์เซนอลนะครับ5นัดล่าสุดกินตังนิวคาสเซิลไปได้ 3 ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดสกอร์รวมไม่เกิน2เม็ดครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทริการของนิวคาสเซิลนะครับชนะ6เสมอ3แพ้1เข้าวินไป6จบเกมสูงไป6เกมล่าสุดเตะบอลถ้วยคาราบาวคัพนะครับบุกชนะแมนยูไนเต็ด0-3ส่วนเกมในบ้านล่าสุดเตะในศึก UCL นะครับเปิดบ้านแพ้บอริเซียดอร์ทมุนด์นะครับ0-1เปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซ4-0และเปิดบ้านชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ4-1ส่วนอาร์เซนอลนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทริการชนะ6เสมอ2แพ้2เข้าวินไป6จบเกมสูงไป8เกมล่าสุดเตะบอลถ้วยคาราบาวคัพนะครับบุกแพ้เวสต์แฮม3-1เกมท้ายในลีกนะครับเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์5-0ส่วนเกมเยือนล่าสุดในศึก UCL นะครับบุกไปชนะเซบีย่านะครับ1-2บุกเสมอเชลซี2-2และบุกแพ้ลองนะครับ2-1ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดกับนิวคาสเซิลยิง26เสีย6ผลต่างบวก20เฉลี่ยได้ 2.6 ลูกต่อเกมส่วนอาร์เซนอลนะครับยิง23เสีย10ผลต่างบวก13เฉลี่ยได้ 2.3 ลูกต่อเกม11ตัวจริงในวันนี้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับใช้งานชอนลองสตาฟมิเกลเมรอนคาลัมวิลสัน ส่วนอาร์เซนอลนะครับวันนี้ส่งมาร์ตินโอดิการ์ดบุกโยซาก้าและเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกเสมอราคา 2 ให้อาร์เซนอลบุกต่อปอโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของนิวคาสเซิลตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย 1.01 อาร์เซนอลชนะจ่ายอยู่ที่ 0.89 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่2ลูกครึ่งกับ3ครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้นิวคาสเซิลชนะจ่ายอยู่ที่ 2.66 อาร์เซนอลชนะจ่ายอยู่ที่ 2.42 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.4 เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคาเสมอนะครับนิวคาสเซิลถ้าเปิดบ้านเสมอนะครับ5นัดล่าสุดทำเงินได้ 3 ครั้ง เจ้า 1 ครั้งและก็เสียไป 1 ครั้ง ส่วนอาร์เซนอลนะครับถ้าบุกไปเสมอนะครับ5นัดล่าสุดทำเงินได้ 2 ครั้งเจ้า 1 ครั้งและเสียตังค์ไป 2 ครั้ง สูงในเรท2ลูกครึ่งกับ3นะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอราคานี้5นัดล่าสุดทำเงินได้ 3 ครั้งส่วนอาร์เซนอลนะครับสูง2ลูกครึ่งกับ3นะครับถ้าบุกไปเจอราคานี้5นัดล่าสุดทำเงินได้ 2 ครั้งครับคู่นี้กับบอลพรีเมียร์ลีก2ทีมก็น่าจะดวลกันสนุกครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับเป็นทีมที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาเยอะและผลงานกำลังดีเยี่ยมเลยนะฮะส่วนอาร์เซนอลก็เพิ่งตกรอบบอลถ้วยมานะครับแต่สถานการณ์ในลีกยังแข็งแกร่งวันนี้มีความสูสีกันมากครับผลการแข่งขันออกได้ทุกหน้านะครับขึ้นอยู่ว่าใครที่เด็ดขาดมากกว่ากันครับวันนี้ราคาเปิดออกมาเสมอกันนะครับดูแล้วก็น่าวัดไปที่นิวคาสเซิลเจ้าบ้านครับพอพวกเขาได้เปรียบในการลงเล่นในบ้านสภาพแวดล้อมและเสียงเชียร์วันนี้คิดว่านิวคาสเซิลน่าจะเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอเลือกเสมอไปที่นิวคาสเซิลนะครับฟันธงนิวคาสเซิลชนะอาร์เซนอล2-1จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่ 3 เราไปกันที่กันโชเซเรอาอิตาลีนะครับเป็นการพบกันระหว่างอตาลันตานะครับเปิดสนามเจวิสสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนอินเตอร์มิลานครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้อตาลันตาอยู่อันดับที่ 4 ลงเล่นไป 10 นัดครับชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไปอีก 3 เก็บได้ 19 แต้มเข้าอยู่ที่ 60% ส่วนอินเตอร์นะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 1 ลงเล่นไป 10 นัดครับชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ไปอีก 1 เก็บได้ 25 แต้มเข้าอยู่ที่ 80% เกมในบ้านอตาลันตาเล่นไป 4 นัดครับชนะ 3 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้ใครเข้าอยู่ที่ 75% ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับเล่นเกมเยือนไป 4 นัดชนะรวดทั้ง 4 เกมเข้าอยู่ที่ 100% สถิติ head to head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันจะเป็นอินเตอร์นะครับที่ทำได้ดีกว่าชนะไป 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งและอตาลันตาไม่เคยชนะอินเตอร์ได้เลยนะครับเกมล่าสุดอินเตอร์เปิดบ้านชนะอตาลันตา3-2 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านอตาลันตานะครับย้อนไปเมื่อปี 2022 นะครับอตาลันตาเปิดบ้านแพ้อินเตอร์นะครับ2-3 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นอินเตอร์นะครับ5นัดล่าสุดกินตังอตาลันตาไปได้ 3 ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดนะครับออกสูงไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดล้มสถิติการของอตาลันตาชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดบุกชนะเอมโปลีนะครับ0-3 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านชนะเจนัว 2-0 เปิดบ้านเสมอยูเวนตุส 0-0 และเปิดบ้านชนะกายาลี่นะครับ2-0 ส่วนอินเตอร์นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดล้มสถิติการชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเอสโรม่า1-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกชนะโตริโน่นะครับ0-3 บุกชนะซาแลนิตาน่า0-4 และบุกชนะเอมโปลีนะครับ0-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับอตาลันตายิง 18 เสีย 9 ผลต่างบวก 9 เฉลี่ยได้ 1.8 ลูกต่อเกม ส่วนอินเตอร์นะครับยิง 21 เสีย 7 ผลต่างบวก 14 เฉลี่ยได้ 2.1 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้เจ้าบ้านอตาลันตานะครับน่าจะใช้งานเอเดอร์สัน ทินคูเมเนอร์อเดโมลาลุกแมนส่วนอินเตอร์นะครับวันนี้ส่งนิโคโลบาโรล่า มาคัสตูรามและลาโตโรมาติเนสครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้อินเตอร์นะครับบุกต่อครึ่งลูกราคา2ปปอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับอตาลันต้าชนะจ่ายอยู่ที่ 0.82 และอินเตอร์ตอนนี้เป็นน้ำลดนะครับจ่าย 1.08 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งครบ3ครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้อตาลันต้าชนะจ่ายอยู่ที่ 3.16 อินเตอร์ชนะจ่ายอยู่ที่ 2.08 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.54 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับอตาลันต้าถ้าเปิดบ้านรองปปนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งส่วนอินเตอร์ถ้าบุกต่อปอเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งสูงในเด็ด2ลูกครึ่งครบ3นะครับอตาลันต้าเปิดบ้านเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งส่วนอินเตอร์นะครับสูง2ลูกครึ่งครบ3นะครับถ้าบุกไปเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งครับจริงอยู่นะครับที่อินเตอร์จะมี head to head ที่ดีกว่าอตาลันต้าในการเจอกันในช่วงหลังแต่ต้องบอกว่าเกมนี้มาเยือนผิดเวลาจริงๆครับเพราะเจ้าบ้านอตาลันต้านะครับระเบิดฟอร์มได้แล้วแถมได้เล่นในถิ่นตัวเองอีกด้วยนะครับซึ่ง4เกมแรกในลีกทำหลุดมือไปเพียงแค่2คะแนนเองนะครับเกมรุกก็เฉียบคมแถมแนวรับก็ไม่เสียประตูเลยนะครับเกมนี้รองเจ้าบ้านไปได้เลยนะครับไม่แพ้แถมน่าจะลุ้นบทเอาชนะได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองไปที่อตาลันต้านะครับในเรทครึ่งลูกครับฟันธงคู่นี้เสมอกัน1-1 จัดไปครับ และคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายในวันนี้เราไปกันที่ลาลิก้าสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลโซเซียดาดนะครับเปิดสนามเรอัลเลอารีนานะครับต้อนรับการมาเยือนบาร์เซโลนาครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตามเวลาบ้านเรานะครับในระดับตารางคะแนนตอนนี้โซเซียดาดอยู่อันดับที่ 5 ลงเล่นไป 11 นัดครับชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไปอีก 2 เก็บได้ 19 แต้มเข้าอยู่ที่ 15.5% ส่วนบาร์เซโลนาตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ลงเล่นไป 11 นัดครับชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ไปอีก 1 เก็บได้ 24 แต้มเข้าอยู่ที่ 63.6% เกมในบ้านโซเซียดาดเล่นไป 6 นัดครับชนะ 4 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเข้าอยู่ที่ 66.7% ส่วนบาร์เซโลนาเล่นเกมเยือนไป 5 นัดครับชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครเข้าอยู่ที่ 40% สถิติ head to head 5 นัดหลังสุดที่คุณนิจกันบาร์เซโลนานะครับทำได้ดีกว่าชัดเจนเอาชนะไป 4 ครั้งโซเซียดาดชนะได้ 1 ครั้งนั่นก็คือเกมล่าสุดกับบาร์เซโลนาเปิดบ้านแพ้โซเซียดาดนะครับ1-2 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านบาร์เซโลนานะครับเจอกันล่าสุดเมื่อปี 2022 เป็นโซเซียดาดนะครับที่เปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนานะครับ1-4 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นบาร์เซโลนานะครับ5นัดล่าสุดกินตังโซเซียดาดไปได้ 3 ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกันส่วนใหญ่ออกสูงไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมสถิติการของโซเซียดาดนะครับชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดเตะบอลถ้วยโคปานะครับบุกชนะซีดีบูยอนะครับ0-1 เกมท้ายในลีกนะครับบุกเสมอราโยบายกาโน่2-2 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะมายังก้า1-0 เปิดบ้านชนะแอตเลติกบิลเบา3-0 และเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่นะครับ4-3 ส่วนบาร์เซโลนานะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมสถิติการชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริดครับ1-2 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกเสมอกรานาดานะครับ2-2 บุกชนะปอร์โต้ในศึก UCL นะครับ0-1 และบุกเสมอมายังก้านะครับ2-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับโซเซียดาดยิง 17 เสีย 8 ผลต่างบวก 9 เฉลี่ยได้ 1.7 ลูกต่อเกมส่วนบาร์เซโลนานะครับยิง 23 เสีย 9 ผลต่างบวก 14 เฉลี่ยได้ 2.3 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้เจ้าบ้านโซเซียดาดนะครับใช้ทาเคฟุสะคูโบ บราอิสเมนเดส มิเกลโอยาสบันส่วนบาร์เซโลนาวันนี้ใช้อีไคกูโดกัน เจ้าฟิลิกและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับวันนี้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้บาร์เซโลนาบุกต่อปอราคา2ครึ่งลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับโซเซียดาดชนะจ่ายอยู่ที่
1 120.94 บาร์เซโลนาชนะจ่ายอยู่ที่ 0.96 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โซเซดาชนะจ่ายอยู่ที่ 2.95 บาร์เซโลนาชนะจ่ายอยู่ที่ 2.22 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.38 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโซเซดาถ้าเปิดบ้านรองปปนะครับเจอ5นัดล่าสุดทำเงินได้1ครั้งส่วนบาร์เซโลนานะครับถ้าบุกไปต่อป5นัดล่าสุดทำเงินได้4ครั้งสูงในเลท2ลูกครึ่งครับโซเซดาเปิดบ้านเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งส่วนบาร์เซโลนานะครับสูง2ลูกครึ่งถ้าบุกไปเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งครับเจ้าถิ่นโซเซดาครับแม้ล่าสุดจะสะดุดเจ้าราโยเบกาโนในเกมลีกนัดล่าสุดแต่ภาพรวมของพวกเขาจัดอยู่ในมาตรฐานที่ค่อนข้างดีและมีแมตช์ปล่อยของมาให้เห็นอยู่ตลอดซึ่งการบุกเยือนของบาร์เซโลนาครั้งนี้อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดและถือว่าเป็นแมตช์ที่ยากอีกหนึ่งนัดครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับทางเจ้าบุญทุ่มที่เพิ่งแพ้เรอัลมาดริดคาบ้าน1-2 ชนิดที่น่าเจ็บใจย่อมหวังใช้เกมนี้กู้ศรัทธากลับมาครับประจวบเหมาะกับสภาพของทีมในวันนี้ก็ถือว่าดูดีกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะเราแกนหลักภาพรวมกลับมาสมบูรณ์หลายจุดยังมองไปที่ราคาต่อปปในเกมนี้นะครับหากแลกกันที่ต่อยังเชื่อว่าบาร์เซโลนาน่าจะปิดจ็อบได้ครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อบาร์เซโลนานะครับในเรทปปครับฟันธงบาร์เซโลนาชนะเรอัลโซเซียดาด2-1 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับต่อแมนซิตี้2ลูกครึ่งคู่ที่2เลือกเสมอนิวคาสเซิลคู่ที่3รองอตาลันตานะครับครึ่งลูกและคู่ที่4ต่อบาร์เซโลนานะครับในเรทปปและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทรรศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ